ดูแล้วยิ้มน้องปีใหม่กับสเต็ปแดนซ์สุดพริ้ว เพลงไหนก็จัดได้หมด มีโมเมนต์และภาพน่ารักน่าเอ็นดูมาให้แฟนคลับได้ติดตามกดไลค์ชื่นชมกันตลอดเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งสวยสดใสแถมกล้าแสดงออกแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ และผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นของคุณพ่อกับคุณแม่เลยล่ะค่ะ และล่าสุดคุณแม่แอฟก็ได้เผยคลิปของน้องปีใหม่ออกสเต็ปแดนซ์มันๆโยกซ้ายโยกขวาจัดหนักจัดเต็มจินตนาการท่าประกอบเพลงอีกด้วย ชื่นชมความกล้าแสดงออกแบบสุดๆ แซงหน้าแม่แอฟแล้วฉายแววซุปตาร์ตั้งแต่เด็กเลย อีกหน่อยอนาคตอาจจะขึ้นแท่นนางเอกแทนแม่ก็ได้นะคะ เป็นเพราะความน่ารักร่าเริงสดใสของน้องปีใหม่หรือเปล่านะ ที่ทำให้แม่แอฟของเรานับวันก็ดูร่าเริงสดใสและเด็กลงทุกวันเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ